กุมารดูดลก เป็นกุมารทองกายสิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์อิ่มอุดม ให้คุณค้ำคูณ ผู้เลี้ยงอย่างเดียว ดังเลี้ยงลูกกอก เป็นกุมารอยู่ในครรภ์มารดายังไม่คลอด มีกินอิ่มด้วยสายสะดือที่เข้าถึงปาก แถมยังมีแม่ซื้อ เทวดารักษาตัว อุ้มสม มีกินอิ่มไม่รู้จักอดตลอดเวลา ใครได้ใช้ถือว่ามีลูกกรอกเทวดาบูชาอยู่ด้วย ให้คุณค้ำคูณ ให้แม่ ให้พ่อ มีแต่ความเจริญร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีอย่างเดียว โบราณจึงบอกเล่ากันว่า ใครเลี้ยงกุมารดูดลกไม่พานพบความยากจน กุมารดูดลกจึงไม่ใช่แค่เสกกุมารทั่วไป เชิญวิญญาณกุมารเท่านั้น แต่เป็นการเดินกสิณลงวิชา ปลุกลูกกรอกให้อิ่มด้วยโภคทรัพย์ ให้วิเศษทางหาทรัพย์ ให้คอยจับสนับสนุน ให้อุดมด้วยฤทธิเดช กุมารดูดลกมีอานุภาพมากกว่ากุมารทองทั้งหลาย ทั้งสร้างและเสกยากกว่า การจะสร้างกุมารดูดลกได้จริงๆ แท้ๆ นั้น ต้องเป็นพระเท่านั้น และพระผู้สร้างจะต้องสำเร็จอภิญญาจิต และยังจะต้องสำเร็จกสิณ และที่สำคัญต้องถือธุดงควัตรอย่างอุกฤษ